สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันเข้าพรรษาจ้ะ เมื่อคืนบ้านเรา ฝนตกเยอะมากนะคะ เอฟ ซี ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังพาด ออกทำมาหากินกันแล้วเนาะ วันนี้วันพระนะคะ เอฟ ซี วันเข้าพรรษา บ้านเราก็ยังฝนตกเหมือนเดิมนะคะ นู่น นะคะ ชาวนาเขาออกมาทำ นะคะ เอาน้ำออกจากนากันนะคะ เนื่องจากฝนตกเยอะมาก นะคะ เมื่อคืนรถวิ่งเข้าวิ่งออกนะคะ เขาเข้าไปดูนาข้างในกันนะคะ นี่ หนูคิดว่า เช้านี้ก็ ไม่น่าจะรอดอีกนะคะ น่าจะตกอีกเนาะนะคะ น่าจะตกอีก อืม นะคะ น่าจะตกอีก ตกแน่นอน ตกแน่นอน นู่น พวก นู่น มาทำ โน่นมาหากินกันแต่เช้าเลยเด้อ นะคะ วันนี้วันพระสาธุสาธุนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีและแข็งแรงเด้อนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะคะ ฝนตกชุกนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ นี่ นัดไปดูนาแปลงนู้นเนาะ นี่ นะคะ จะเดินไปนู่นจะกลับบ้านทันไหม นะครับ นู่น อ่ะ ดูทางนี้แล้วกัน นะคะ อือหือ ตกแน่ๆ วันนี้ตก ตกจริงๆ ตกจริงๆอ่ะ เอฟ ซี อ่ะ พี่นาตั้งใจนะคะ เอฟ ซี เอ่อ จะไปวัดนะคะ ตอนเช้านี้นะคะ เอฟ ซี คงต้องเปลี่ยนแผนแล้วนะคะ แล้วจะไปถวายเทียนที่วัดเอา ช่วงหลังฝนตกแล้วกันเนาะ นะคะ นี้ฝนมันตก นะคะ ไปไม่ได้ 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 ห่วงพี่เพชรด้วยแหละนะคะ เอฟ ซี เนาะ ไป เห็นไหม พระเทศแต่เช้าเลยค่ะ วัดอยู่ทางนี้นะคะ เอฟ ซี นี่ฝนลงเม็ดยิ้มยิ้มแล้ว บรรยากาศเช้านี้นะคะ รอบตัวพี่นัทฝนตกนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ เอฟ ซี เด้อ นะคะ วันนี้ก็ นนกออกไปทำมาหากิน ไม่มีอะไรมากนะคะ เอฟ ซี หันซ้ายหันขวาก็มีแต่ทุ่งนานะคะ กับบรรยากาศเขียวๆนะคะ ยามเช้าเด้อ นะ ใครไปทำบุญใส่บาตรก็ สาธุสาธุนำเด้อนะคะ เอฟ ซี วันนี้วันเข้าพรรษาแล้วเด้อ ว้าวว้าวว้าว ว้าว เอามี เอามีโทรศัพท์เข้าด้วยเหรอลุงพี่ นั่น กำลังฟังพระ แสดงว่าเชื่อมต่อกับบลูทูธ <laughs> โอ้โห สุดยอด <laughs> อ่ะ บาย บายบาย ดูแลตัวเองด้วยเด้อ ไปทำมาหากินนะเด้อ ฝนตกเด้อ นนกกระเรียน นกเยอะมากมาที่นี่เด้อ เอฟ ซี เด้อ โอ้ย ตอนนี้ดีนะ เมื่อวานเราเก็บข้าวเก็บของ พี่เพชรก็ เนี่ย เอฟ ซี คิดดูสิ ลมแรงไม่แรงเหรอเมื่อคืนเนี่ย นะคะ พัดนี่ เต็นท์พัดอะไรขึ้นมา โอ้ ต้นไม้ก็เขียวแล้ว เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันเข้าพรรษา ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ นะคะ สวัสดีเช้านี้จ้า